คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่ อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นนะครับได้ชมไปพร้อมกันนะครับ ก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมธัมมัสสะเสยยะทีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชม ได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ